สิรินทร์ อิ่มใจ นายอำเภอกุดข้าวปุ้น เป็นต้นเป็นประธาน วันนี้ก็ขอแสดงมุทิตา จิต ต่อท่าน พระครูปลัดสุขสันต์ ขันติโก ที่ท่านได้รับ สมณศักดิ์ เป็นพระครูปลัดฐานานุกรมใน พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชรัตนากรที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด นครพนม เจ้าวาดวัดธาตุเรณู ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย การ ที่ได้รับ สมณศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นการพระราชทานก็ตาม หรือว่าได้รับสมณศักดิ์การ แต่งตั้งโดยเจ้าของฐานะที่ได้รับพระราชทานก็ตามก็ถือว่าเป็นมงคล สิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือสมณศักดิ์ที่ ญาติโยมสาธุชน ชาวบ้านเป็นผู้สถาปนานี้สำคัญ ที่บอกว่าญาติโยมสถาปนานั้นก็อย่างเช่นเมื่อเช้านี้ ที่อาตมาภาพเข้ามาถึงวัดของเรามีการเถราภิเษก การเถราภิเษกนี้ เป็นสมณศักดิ์ที่ ชาวบ้าน แต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้าน ได้สถาปนาพระ ในวัด ให้มีสมณศักดิ์ ซึ่งณปัจจุบันนี้ สมณศักดิ์เหล่านี้จะหายไป หมดแล้ว เราแทบจะไม่มีแล้ว สมณศักดิ์เหล่านี้คืออะไร สำเร็จ สำเร็จในบ่มีแล้ว ซ่าบ่มีแล้ว ผู้บ่มีแล้ว สมณศักดิ์เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นชาวบ้าน นักปราชญ์โบราณสมัยก่อนเขา ฉลาด เพิ่นสลาดเพิ่นก็เลยให้พระเบิ่งโยมโยมเบิ่งพระ พอพระบวชเข้ามาในบวรพุทธศาสนามาศึกษาเล่าเรียน มาท่องบนสาธยาย 7 ตำนานบ้าง 12 ตำนานบ้าง เรียนมูลต้น มูลปลาย พอศึกษาเราสิ่งเหล่านี้จนคล่องจนชำนาญ สามารถ อธิบายได้ คำว่าอธิบายได้นั้นก็คือเรียนมูล คำว่ามูลในที่นี้ก็คือมูลกัจจาย คัมภีร์มูลกัจจายโบราณนั้นถือว่า เป็นคลังความรู้ ของคนในยุคนั้น เมื่อ สำเร็จแล้ว ชาวบ้าน ก็พากันชื่นชมยินดี จัดพิธีหดสงฆ์ให้ เรียกว่าเถราภิเษก พอ หดสงฆ์แล้วเพิ่นก็จะสถาปนา พระรูปนั้นๆเอิ้นว่าสำเร็จ เรียกว่าสำเร็จ ทีนี้ ในครั้งก่อน แล้วมีอะไรเป็นเครื่องการันตีมีอะไรเป็นเครื่องบ่งบอกว่ารูปนั้นเป็นสำเร็จหรือรูป นี้เป็น ซาเป็นครู นั่นก็คือหลัก หูจักหลักอยู่มันไม่ออกบอก มันบ่ได้เหตุดลมันก็ลืม ลาบมาจากไหนมาจากคำว่าดาบ มาจากคำว่าดาบ แต่ว่าภาษาเล่าอุบลเฮา ตัวล่อเป็นตัวดอตัวดอเป็นตัวล่อ มันก็เลยออกคำว่าลาบ คำว่าลาบ ลาบในเพิ่นเอาในบ้าน บางคนก็บอกว่าประมาณ1 นิ้วความกว้าง หรือบางคนก็บอกว่า วัดจากคิ้ว ขึ้นไปหาตีนผม ขึ้นไปหาตีนผมของครูบา แต่ผู้ใดตีนผมสูงมันก็จะได้ลาบใหญ่ นั่นแหละทีนี้ หดครั้งแรกเนี่ยเป็นซาเนี่ย ความกว้าง ทอกับหน้าผาก แต่ความยาวเนี่ยเพิ่นบอกว่าตาซ้ายมาหอดตาขวา ตาซ้ายมาหอดตาขวาเพิ่นจึงได้มีคำว่า ซา เพียงตา ขออภัยสำเร็จเพียงตาซาเพียงหู ผู้คอกงอน ถ้าเป็นซ่า กับหูซ้ายถึงหูขวา ถ้า เป็นผู้กับลามกับจะยาวคอกงอน นะคือหลอกหัว แล้วลามนั้นเอามาทำอะไร เอามาจารึกแทน เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแผ่นสัญญาบัตร เราเรียกว่าสุวรรณบัตรวัฒปดาเนี่ยชาวบ้านสถาปนายุคก่อน ลาบเงินลาบคำนี้ เป็นคำจารึกสถาปนาสมณศักดิ์ เอาคำที่เราก็อวยพรนั่นแหละ สีสีสุ มังคละอาคมยังกจารึกไว้ เมื่อนี้เป็นสันบัณฑิตจึง สถาปนาให้ สถาปนาให้ มอมหมอบ้านเขาเอิ้น มอมสุขสันต์เป็น สำเร็จสุขสันต์ก็จะมีคำอาตมาก็ลืมแล้วจำไม่ได้ อันนั้นคือชาวบ้านสถาปนา แต่ทุกเมื่อนี้เป็นพระผู้สัญญาบัตรเป็นกระปุ้น ก็ได้แค่ ใบ กระดาษเด้บอกคือชาวบ้านเขาเห็น ชาวบ้านแต่ก่อนเนี่ยหลาบเงินหลาบคำคนเดิน นั่นก็คือเอาเงินจริงๆนี่มาตีแผ่แล้วก็จารึก เอาทองจริงๆบาง ครั้งบางทีบางพื้นที่ทุกวันนี้ยังมี อย่างเช่นแถวนครพนม เขาก็จะเอาทองคำจริงๆมาตีแผ่แล้วก็จารึก อันนี้คือโบราณแต่ทุกวันนี้เราก็ วางหดอยู่ ก็หดซื่อๆแต่ว่ามีเครื่องประกอบสถาปนาสมณศักดิ์ ทีนี้พอมาถึง ขั้นตอนของซา นี่เป็นว่าจะหดสามเทื่อนี่ นะเทื่อแรกนี่หดเทื่อแรกนี่คือหลาบอันเดียว แต่เทื่อที่สองนี่เป็นหลาบสองอัน เทื่อที่สาม หดเทื่อที่สามจะเป็นหลาบสามอัน คู่ก็คือกันคู่หดสามเทื่อ จึงจะผ่านไปแต่ละขั้นแต่ละขั้น หลังจากครูเสร็จมา ก็ขึ้นเป็นฝ่ายบริหาร คำว่าฝ่ายบริหารนั้นก็อาจจะหมายถึงเจ้าคณะตำบล เป็นผู้ปกครอง หรืออาจจะหมายถึงเจ้าอาวาสก็ได้ อันนั้นก็จะมีตำแหน่ง ถ้าเรียกว่าฝ่าย มี อีกตำแหน่งก็เรียกว่าด้าน สูงขึ้นไปทีนี้ก็เป็นอะไร เป็นหลักธรรม นะเป็นหลักธรรม สูงจากหลักธรรมก็เป็นลูกแก้ว นะเป็นลูกแก้ว สูงขึ้นจากลูกแก้วก็เป็นยอดแก้ว ยอดแก้วอาจจะหมายถึง เจ้าคณะอำเภอก็ได้ หรืออาจจะหมายถึง เจ้าคณะจังหวัดก็ได้ อันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสมณศักดิ์ที่ชาวบ้านสถาปนา ส่วนสมณศักดิ์ ขั้น สุดท้ายเรียกว่า ราชครูหรือว่ามหาราชครู อันนี้เป็นสมณศักดิ์ที่ เจ้าเมือง เจ้าแคว้นสถาปนา เป็นราชครู ถ้าไปเทียบกับทางภาคกลาง ไปเทียบกับยุคสุโขทัย ยุคอยุธยานั้นอาจจะหมายถึงสังฆราช ราชกูลหรือมหาราชกูลนั้นหมายถึงสังฆราชในแคว้นนั้นๆใน เมืองนั้นๆอันนี้คือสิ่งที่ โบราณ ท่านให้ โยมดูแลพระ แล้วก็ให้พระดูแลโยม พูดง่ายๆก็คือให้มีความสัมพันธ์กันระหว่างบ้านกับวัด เมื่อเราไม่มีสมณศักดิ์เหล่านี้ ความห่างเหินห่างไกล ระหว่างบ้านกับวัดมันก็ห่างไกลกันขึ้น ห่างไกลกันออกกันออกจนกระทั่งว่ามี ผู้สิมาวัดละ จะไกลซ้ำใดหาคนจะมาวัดแต่ละเทื่อแต่ละย่ามแต่ละบุญก็ยาก เพราะฉะนั้น เราก็เลยไป นิยมชมชอบ สมณศักดิ์ทางภาคกลางก็คือได้รับพระราชทานจากพระเจ้าแผ่นดิน ก็จะมีตั้งแต่ฐานานุกรมนี่แหละขึ้นไป ถึงอย่างไรก็ตาม จะเป็น สมณศักดิ์ทางภาคกลางหรือว่าสมณศักดิ์ของท้องถิ่นก็ตาม ก็ถือว่าสิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นยศ เมื่อเป็นยศ ผู้ที่มียศมีสมณศักดิ์ หรือแม้กระทั่งญาติโยมก็ตามมีตำแหน่งหน้าที่ก็ตาม ก็ต้องมีคุณธรรมประกอบด้วย มีคุณธรรมประกอบด้วย คุณธรรมของผู้มียศหรือว่าผู้ได้ยศนั้น อาตมาจะนำมากล่าวย่อๆเพราะว่าเวลาก็ 11 โมงแล้ว ประการแรกท่านเรียกว่าบัณฑิต คำว่าบัณฑิตนั้นแปลว่า ฉลาด แปลว่าฉลาด หรือถ้าจะแปลตาม คำศัพท์ตามตัวก็แปลว่าผู้ดำเนินชีวิตไปด้วยปัญญา ผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญา คำว่าบัณฑิตแปลว่าผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญา ก็คือเป็นผู้ฉลาดนั่นแหละ คือผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญานั้นก็หมายความว่ารู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร สิ่งไหนควรเว้นสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนควรประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้นตาม ที่ ตราตั้ง ท่านก็บอกแล้วว่าให้เว้นในสิ่งที่ควรเว้นให้ประพฤติในสิ่งที่ควรประพฤติ อันนี้ประการแรก ประการที่สองศีลสัมปันนะ พูดถึงพร้อมด้วยศีล พูดถึงพร้อมด้วยศีล นั่นก็หมายความว่าผู้ที่จะมี ยศมีตำแหน่งไม่ว่าจะในตำแหน่งในระดับใดก็แล้วแต่ เรื่องของศีลนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะพระ ถ้าพระไม่มีศีลแล้ว ญาติโยมจะกราบอะไร ญาติโยม ที่นั่งอยู่นี้ที่กราบพระเพราะ พระมีศีล ครูบาอาจารย์ สมัยก่อนเวลาท่านอบรมลูกศิษย์ลูกหา ที่เป็นพระเป็นสัตธิวิหาริกอันเตวสิกท่านก็บอกว่าที่เขากราบเพราะ เรามีศีลเขาถึงกราบ ศีลนี่แหละทำให้พระแตกต่างจากญาติจากโยม ถ้าพระบ่มีศีล มันก็บ่มีผู้ใดอยากกราบเลย อาตมาก็เชื่อจังซั่น โยมก็จะบอกว่ากราบบ่ลงดอก ไม่ใช่ว่าเห็นใครก็กราบโยมก็รู้จักจำแนกแยกแยะ ว่าใครมีศีลมีอะไร ศีลนั่นก็คืออะไรคือ ในหลักของโอวาทปาติโมกข์นั่นแหละ สำรวมในพระปาติโมกข์อันนี้คือในส่วนของ ผู้ที่มียศมีตำแหน่ง ญาติโยมเขากราบเราก็ไม่ได้กราบที่เราห่มเหลือง ไม่ได้กราบที่เขาหัวโลนนี้ ก็เขากราบเราเพราะเรามีศีล อันนี้เป็นประการที่สอง ขอพยายามขยาย ยาวกว้างกว่านี้แต่เวลามันจำกัด ประการที่สาม สันโห สันโหเป็นผู้ละเอียด เป็นผู้อ่อนโยนอ่อนนุ่ม แต่ไม่ได้อ่อนหวาน ละเอียดถี่ถ้วน เป็นคนละเอียดละออ ในเรื่องของข้อวัดปฏิบัติต่างๆ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนอ่อนแอถ้าเป็นคนอ่อนแอนี่ก็ไม่ได้ถือว่าสันโห บางครั้งบางทีคำพูด แต่ละคำวาจาแต่ละคำที่พูดที่กล่าว ไม่ว่าจะเป็นพระในวัดก็ตามไม่ว่าจะเป็นญาติโยมก็ตาม คำพูดคำกล่าว ก็อย่าได้เกิด กระโซกโหกหัก บ่มีผู้ใดมักคำกระโซกโหกหักมา ไม่ใช่เฉพาะคน แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ชอบ อันนี้คือสันโหเป็นคนที่อ่อนนุ่มอ่อนโยน ประการต่อมาประการที่สี่ ปฏิภาณวาน เป็นผู้มีไหวพริบ ไหวพริบก็คือเฉลียวฉลาดนั่นแหละ รู้จักแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ด้วยความ ที่ตนเองมีไหวพริบมีปฏิภาณหรือว่ามีปัญญานั่นแหละ ไม่ใช่มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ทิ้งปัญหา ปัญหา ไม่ว่าอยู่ที่ไหนมีปัญหาหมด แล้วก็สิ่งสำคัญของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สอนให้เรา หนีปัญหา ปัญหาเกิดที่ไหน ให้ดับที่นั่นก่อน ทำที่นั่นให้สงบก่อน ค่อยไปที่อื่น ค่อยไปที่อื่น พระองค์ไม่สอนว่าเมื่อเกิดปัญหาแล้วให้ทิ้งปัญหาหนีไปอยู่ที่อื่นก่อน ไม่ใช่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนบอกว่าเหตุเกิดที่ไหนต้องดับที่นั่นก่อน ถ้าจะไปก็ไปที่อื่น ถ้าไม่ดับไม่ทำให้ปัญหาจบในสถานที่นั้นๆไปอยู่ที่อื่นปัญหามันก็ตามมาอีก มันก็มีปัญหาอีก อันนี้เป็นประการที่สี่ ประการที่ห้าก็คือนิวาตวุฒิ นิวาตวุติ ประพฤติตนอย่าพองลม อย่าอยู่สูงอย่าป้องตนว่าจะของสูง อย่าว่าแต่จะของเป็นพระที่สูงกว่าญาติโยมพ่อแม่ ท่านบอกว่าอย่าพองลมนั่นก็คือรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน จะเป็นพระก็ตามเป็นโยมก็ตามท่าน มีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้ว มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ในมงคล38ประการเมื่อสักครู่นี้เรา ฟังพระเจริญพระพุทธมนต์บทหนึ่งบอกว่านิวาโตจะ นิวาโต ถ้าใคร ประพฤติ อ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้จัก ญาติจากโยม บุคคลนั้นเจริญ ภาษาโบราณเพิ่นว่าจังไหนไม่ออกบอก เพิ่นบอกว่า หมอบหมอบเข่า หัวเข่างาย่าง ย่างย่มย่ม หัวมุดขี้ดินแก้งออกมา นี่แหละคือคำสอน คนโบราณในเรื่องของ ความประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน หมอบหมอบเข่า หัวเข่างาย่างเนี่ยหมายความว่ายิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่ง เป็นผู้ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ยิ่งมีความเจริญผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ชอบก็สนับสนุน ก็ส่งเสริม ถ้าอวดอ้างอ้างศักดาของตนเอง พองลมใส่ผู้คนโน้น อ้างว่าตัวเอง เป็น ผู้ วิเศษวิโสอย่างโน้นอย่างนี้ ก็ยิ่งจะทำให้คนอื่นเขารังเกียจ ทำให้คนอื่นเขามีแต่ จะลุมสับลุมกระทืบ อันนี้แหละคือนิวาตวุติและประการสุดท้ายก็คือ อัตถัตโท อัตถัตโทนี้ก็คืออะไร คือ ถือตัว เป็นคนถือตัวเป็นคน ชอบดูหมิ่นดูแคลนคนอื่น ท่านจึงบอกว่าอย่าเป็นคนลักษณะแบบนี้อย่าเป็นคนถือตัว คนที่ถือตัวเนี่ยท่านเรียกว่ามานะ มีอยู่3ประการ ข้อหนึ่ง ถือตัวว่าตัวเองนั้นดีกว่าเขา ดีกว่าผู้อื่น ดีกว่าพ่อออกแม่ออกกันเป็นพระ ก็ดูถูกไม่ออกไม่ พ่อออก อันนี้คือถือว่าตัวเองดีกว่าเขา ต่อมาก็คือถือตัวว่าตัวเองมีการศึกษาดีกว่าคนอื่น แบกไปปริญญา เป็นพระก็จบมหาปริญญาประโยคนั่นประโยคนี้แบกมาใส่มาข่มหมู่ มาข่มพระน้ำกันแน่มาข่มญาติข่มโยม เป็นด็อกเตอร์มาข่มญาติข่มโยม นี่ ถือตัวเพราะว่าตัวเองมีการศึกษา ลังเทือลังเทือลังเทือลังที่ผู้เป็นบ่เว้าบ่ปาก เพิ่นอาจจะมีความหูกลัวก็ได้ เพิ่นมันบ่ปาก เพิ่นมันบ่เว้า มีความรู้ความสามารถกว่าก็ได้ นี่ แล้วก็เลยว่าตัวเองมีความรู้ก็เอามาข่มคนโน้นข่มคนนี้ เอาใบปริญญานะครับแบกใส่หมู่ หาว่าหมู่บ่มีความรู้คือเจ้าของ อันนี้เรียกว่าถือตัวเพราะ ใบปริญญา ต่อมาก็คือถือตัวเพราะ สถานะทางครอบครัว ว่าเจ้าของได้เกิดมาในตระกูลดีๆ เกิดมา ร่ำมารวยกว่า ผู้นั้นผู้นี้ผู้คนอื่นจนกว่าเจ้าของ ก็เลยดูหมิ่นดูแคลนคนอื่น เพราะฉะนั้นอัตถโทเนี่ยท่านสอนเลย ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยมก็ตาม อย่าไปดูหมิ่นดูแคลนกันอย่าดูหมิ่นดูแคลนคนอื่น ถ้าเราดูหมิ่นดูแคลนคนโน้นคนนี้ มันบ่มีผู้ใดมัก บ่มีผู้ใดมักบ่มีผู้ใดให้ความสำคัญ เพราะอะไรเพราะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน ว่าทุกคนเกิดมาในโลกนี้เท่ากันหมด บ่มีผู้ใดจะดีกว่ากันนะ ไม่ว่าจะทาง โดยกำเนิด คำว่าโดยกำเนิดก็คือชาติตระกูลนั่นแหละ ไม่ว่าจะโดยอะไรก็แล้วแต่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าไม่ควรเอาสิ่งเหล่านี้ มาดูหมิ่นดูแคลนกันเพราะทุกคนเกิดมามีสถานะ เท่ากันหมด เพราะฉะนั้นก็ขอฝากธรรมะไว้ทั้ง6ประการนี้ สำหรับพระก็ตามสำหรับญาติโยมก็ตามถ้าประพฤติปฏิบัติตามบุคคลนั้น ย่อมจะได้รับยศย่อมจะได้รับเกียรติ ได้รับการยกย่องจาก มิตรจากคนรอบข้าง ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ย่อมให้การยกย่องให้การสรรเสริญได้รับการสนับสนุน ท่าน พระปลัดพระครูปลัดสุขสันต์ ขันติโกก็เหมือนกัน ถ้านำธรรมะทั้ง6ประการนี้มาประพฤติปฏิบัติ รักษาน้ำจิตน้ำใจของพระ ภิกษุสามเณรที่อยู่ในวัด รักษาน้ำจิตน้ำใจของญาติของโยม ที่ให้การสนับสนุน ข้าวแต่ละคำน้ำแต่ละแก้ว สิ่งเหล่านี้แหละ ญาติโยมหรือว่าพระในวัดของเราก็จะให้ความเคารพให้ความนับถือ ให้ความ สนับสนุนในทุกๆเรื่องที่เราอยากจะทำ เพราะฉะนั้นก็ขอฝาก แล้วก็ขอเชิญชวน ญาติโยมสาธุชนได้ หลอมรวมดวงจิตดวงใจ ให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล อำนวยพรให้ท่านพระครูปลัดสุขสันต์ ขันติโก จงเจริญในหน้าที่การงานในบวรพระพุทธศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไป อันหนึ่งบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นปฏิการะตอบแทน ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ซึ่งวันนี้มี ท่านพันจ่าเอก เทพศิรินทร์อิ่มใจในอำเภอกุดข้าวปุ้นเป็น ประมุขประธาน จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย ห่างไกลจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง คิดสิ่งหนึ่งประการใดถ้าเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จประกอบด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ